สวัสดีจ้า พี่อังคนบ้านป่าจ้า วันนี้ก็ยังร้อนอยู่ นี่จ้าอันนี้ค้าค้าขุนแผนเรียกทรัพย์นะจ๊ะ เป็นไม้มงคลนะจ๊ะ สวยงามมากอะค่ะ แต่รู้สึกจะเลี้ยงผิดนะจ๊ะเนี่ย อันนี้ไปเอามาจากที่เอ่อที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ เนี่ยจ้ะ ถ้าจะเลี้ยงผิด เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำคลอรีนนะคะ ถ้าน้ำคลอรีนปุ๊บใบเขาก็จะม้วนเลย อาจจะเป็นแบบไม่สมบูรณ์ไปเลยนะคะ ต้องใช้น้ำประปาหรือว่าน้ำฝนหรือน้ำที่ผสมคลอรีนน้อยที่สุดนะคะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเอามาเลี้ยงใหม่ ไม่มีปัญหา คล้าขุนแผนจ้า อ่ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ คล้าขุนแผนจ้า คล้าขุนแผนเรียกทรัพย์มาแล้วจ้า อันนี้คือใบหงิกงอไม่สมบูรณ์นะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวพี่อังจะเอาไปเลี้ยงใหม่ เอ่อ แต่อาจจะตัดหน่อให้ดูเนาะ เอ่อ มันแพ้คลอรีนนะจ๊ะ ต้นนี้คือแพ้คลอรีน ใช้น้ำประปา น้ำฝนอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เอามาจากบ้าน แสดงว่าคนที่บ้านเขาไม่รู้อาจจะใช้น้ำที่มีคลอรีนลดนะคะ มันใบมันเลยหงิกงอนะคะ ถ้าสมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใบก็จะบานๆ ลักษณะใบจะเป็นเรียวๆนะจ๊ะ อย่างเงี้ยสวยมากเลยเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค้า เอ่อ ขุนแผนเรียกทรัพย์นะจ๊ะ มีหลายค้านะคะ แต่อันนี้พี่อังเอาค้าขุนแผนมานะ แล้วใบออกเป็นม่วงๆนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์จะเงาเงาแวบเลยนะคะ เป็นสีม่วงเนาะ สวยอะค่ะ ถ้าอยู่ในร่ม หมายถึงเราไปไว้ในอาคารอะไรต่ออะไรนะคะ ถ้าอยู่ในร่ม ให้รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งไม่ต้องไปรดเยอะนะจ๊ะ แต่ถ้าอยู่กลางแดด ให้ดูสภาพเอา ถ้าแดดจัดๆก็สองวันรดครั้งหนึ่ง ให้พอชุ่มชื้นนะคะ ไม่ต้องให้จนแฉะจนเกินไปนะจ๊ะ อันนี้จะได้ประมาณสักสองเง่า สองเง่า พี่อังไปตัดมาแล้ว พอดีเมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปไว้ ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะไปฟื้นฟูนะจ๊ะ ให้มันกลับมาสภาพเดิม แล้วค่อยแยกเนาะ เสียสงสารเสียดายค่ะ นี่นะคะ ที่พี่อังไปตัดมา ไปตัดในโรงเรือนเล็กนะ เง่าก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นหัวแบบนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆมันมีมีแค่สองต้นต้นเล็กๆ ใบมันก็หงิกงอเหมือนกัน พี่อังก็เลยจะเอามาแยกนะคะ เอามาเลี้ยงใหม่ นี่นะจ๊ะ นี่ สวยเนาะ ถ้าใส่แบบนี้ก็สวยเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อังเอาให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเลยนะจ๊ะ เนี่ย ไม่ชอบดินที่มันขังน้ำนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำแฉะจนเกินไปเนาะ ต้องใช้เป็นดินร่วนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมดินก่อน โอเค ดินเป็นดินร่วนนะจ๊ะ ไม่ให้น้ำขังนะ แล้วเวลาเวลาปลูกต้นนี้นะคะ ต้องกบ เง่าให้ให้หมดเลยนะคะ ให้มิดเลยนะคะ ไม่ต้องไปเหลือไว้นะ อย่าให้รากลอยนะ นี่นะคะ สวยเนาะ น่ารักดี เดี๋ยวเขาออกมาเป็นพุ่มๆ ถ้าเกิดใบไหนเราไม่ชอบใจเราก็ตัดออกได้นะ ตัดออกไปเรื่อยๆ แต่งเข้าไปเรื่อยๆ อยู่กับเขาแล้วเนาะ เอาเขามาอยู่ด้วย แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่พี่อังก็จะกดๆหน่อยเนาะ เวลารดน้ำมันจะยกแยกไปยกแยกมานะคะ ใช้เป็นดินร่วน ถ้าอยู่ในร่มเหมือนที่บอกนะคะ อยู่ในร่มรดน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ถ้าอยู่กลางแดดก็สองวันรดที แต่จริงๆก็ชอบแบบลำไรนะคะ ชอบแบบลำไรแล้วก็จะสวย เงา นี่นะจ๊ะ ค้าขุนแผนจริงๆค้ามีหลายอันนะคะ ถ้าพี่อังเข้าป่าเนี่ยโอ้โหค้าเต็มป่าเลยค่ะ หมายถึงตระกูลค้านะคะ ตระกูลค้า มีค้าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นไม้ที่ อยู่ในป่า แล้วจริงๆเขาก็ไม่ให้เอาของป่าออกเนาะ แต่พี่อังจะไปถ่ายให้ดูเนาะวันหลังก่อน อันไหนที่เอาออกมาได้เขาอนุญาต มันไม่ผิดกฎหมายก็จะเอาออกมานะจ๊ะ นี่คือคล้าขุนแผนเรียกทรัพย์จ้ะ นี่ หามาปลูกนะ ราคาก็ไม่ใช่แพงแต่ลายนี้จะแพงนิดนึง ก็ประมาณสักเจ็ดสิบบาทถึงร้อยกว่าบาท แล้วแต่ลำต้นว่าจะใหญ่เล็ก ถ้าประมาณนี้ก็ประมาณสี่สิบห้าเนาะ พี่อังว่านะ หรือว่าพี่อังขายถูกก็ไม่รู้ <laughs> ขายของดูยังไม่มีคนซื้อเลย <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อังนะคะ เอ่อ พี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ กับคล้าขุนแผนเรียกทรัพย์จ้า